สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่คลิปภาคต่อของ MBTI Type ENFJ หรือผู้นำสุดใจดีของเรานะครับ หรือเราเรียกพวกเขาว่า The Protagonist ครับ วันนี้ผม Alex Moonwalk นะครับ ก็จะมาเล่าให้ฟังถึงเรื่อง Strength and Weakness นะครับ หรือจุดแข็งและจุดอ่อนของชาว Protagonist กันครับ คุณผู้ฟังท่านใดที่เพิ่งเข้ามาคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ผมก็ highly recommend นะครับว่าให้เข้าไปดูคลิปแรกของผมก่อนที่พูดถึง ENFJ นะครับ ก็ใส่ลิงก์เอาไว้ให้ขวาบนเลยนะครับ หรือ description ด้านล่างก็ได้ครับ ส่วนท่านใดที่ยังไม่รู้จักเลยนะครับว่า MBTI คืออะไรนะครับ ก็อธิบายเอาไว้แล้วในคลิปแรกนะครับ ก็ลองเข้าไปฟังกันดูก่อนนะครับ โอเค เนื่องจากคลิปนี้เป็นคลิปต่อนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เรามาเข้าเรื่องจุดแข็งและจุดอ่อนของชาว ENFJ กันเลย เริ่มต้นที่เรื่องดีๆกันก่อนนะครับ จุดแข็งข้อแรกของเรา Protagonist ก็คือ เขาจะรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นอยู่เสมอครับ ชาว ENFJ จะเป็นคนที่มีความคิดเห็นเป็นของตัวเองครับ แล้วก็เป็นความคิดเห็นที่ดีด้วย แต่ว่าเวลาที่คนอื่นแสดงความคิดเห็นอะไรออกมานะครับ พวกเขาจะมีนิสัยยอมรับแล้วก็รับฟังจนจบครับ เขาจะปล่อยให้คนที่คุยด้วยนะครับ หรือคู่สนทนาของเขาพูดจนจบเสมอ จะได้แสดง point ความคิดเห็นออกมาได้ทั้งหมดครับ มันทำให้คนที่สนทนากับชาว ENFJ นะครับ จะรู้สึกว่าสบายใจไม่กดดันครับ และด้วยความที่ชาว ENFJ ให้เกียรติคู่สนทนาของเขาเสมอครับ มันก็จะทำให้คู่สนทนาของเขาอยากที่จะให้เกียรติชาว ENFJ กลับมาเช่นกันครับ โอเคแล้วต่อมานะครับ เป็นจุดแข็งข้อที่ 2 นะครับ ชาว ENFJ จะเป็นคนที่ไว้วางใจได้หรือ reliable ครับ เวลาที่ชาว ENFJ นะครับ มีคนเข้ามาฝากความหวังด้วย โดยเฉพาะถ้าเป็นคนที่พวกเขารักนะครับ พวกเขาจะทุ่มเทแล้วก็ช่วยเหลืออย่างเต็มที่เลยครับ เพราะว่าบุคลิกพื้นฐานของคน type นี้นะครับ ไม่ชอบที่จะให้คนอื่นผิดหวังในตัวของตัวเองครับ ดังนั้นถ้าเกิดพวกคุณฝากงานหรือว่าฝากชีวิตไว้กับชาว ENFJ นะครับ ก็ไว้วางใจเขาได้เลยครับ ครับต่อมาเป็นจุดแข็งข้อที่ 3 แล้วนะครับของชาว Protagonist ครับ จุดแข็งข้อที่ 3 นะครับ ชาว Protagonist จะมีความ passionate กับเรื่องที่เขาทำครับ passionate เนี่ยมันก็มาจากคำว่า passion นะครับ ที่แปลว่าความหลงไหลครับ ในภาษาไทยแปลออกมาแล้วมันอาจจะไม่ตรงสักทีเดียวนะครับ มันก็คือคำว่าทำอะไรแล้วมี passion นั่นเองครับ เวลาเจอเรื่องที่เรา รักนะครับ เราก็จะมี passion ที่จะทำให้มันดีใช่ไหมครับ เวลาที่เหล่า protagonist นะครับ เจองานอดิเรกอะไรที่เขาชอบจริงๆนะครับ เขาก็จะตั้งใจกับมัน แล้วก็ทำมันอย่างไม่ล้มเลิกครับ ทำตั้งแต่ต้นจนจบเลยครับ เรื่องพวกนี้ไม่ได้เป็นเฉพาะเรื่องงานใหญ่ๆนะครับ แต่มันอาจจะหมายถึงงานอดิเรกเล็กๆก็ได้ ยกตัวอย่างเช่น ต่อโมเดล สะสมของ วาดรูป ปลูกต้นไม้ อะไรพวกนี้อีกมากมายครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ชาว protagonist เจอเรื่องที่พวกเขาชอบนะครับ พวกเขาก็จะไม่ทิ้งมันครับ แล้วก็ทำมันไปเรื่อยๆ ซึ่งตรงนี้จะเป็นจุดที่ดีมากเลยนะครับ ถ้าใครฝึกขึ้นมาได้แล้วก็อยากให้ยึดติดมันไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่หายากสิ่งหนึ่งในตัวตนคนเลยนะครับ ถ้าเกิดฝึกฝนขึ้นมาได้แล้วก็อย่าทิ้งมันครับ งานอดิเรกอะไรก็ตามนะครับ ถ้าเราฝึกฝนมาจนดีมากพอ มันก็จะสามารถเป็นชื่อเสียงให้เราได้ในอนาคตด้วยกันทั้งนั้นครับ โอเค ต่อมาเป็นจุดแข็งข้อที่ 4 นะครับ ของชาว ENFJ ครับ ชาว ENFJ จะเป็นคนที่ altruistic ครับ หรือว่าถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือเสียสละให้ส่วนรวมไม่เห็นแก่ตัวนั่นเองครับ คน type นี้นะครับ อยากที่จะเปลี่ยนแปลงคนใกล้ตัวและสิ่งใกล้ตัวให้ไปในทางที่ดีขึ้นครับ อยากจะเป็นแรงผลักดันให้คนอื่นในทางที่ positive ถึงแม้ว่าตัวเองจะต้องอุทิศเสียสละมากก็ตามครับ ครับต่อไปจะเป็นจุดแข็งข้อที่ 5 แล้วนะครับ ซึ่งเป็นข้อสุดท้ายที่ผมยกเอามาพูดครับ ชาว ENFJ จะเป็นคนที่มี charismatic ครับ หรือว่าเสน่ห์ความเป็นผู้นำสูงครับ ในวงสังคมนะครับ ชาว protagonist จะเป็นคนที่ขึ้นเป็นผู้นำได้ไม่ยากเลยครับ ด้วยความ charismatic ของเขานะครับ เขาจะมีความยุติธรรมในการปกครองคนครับ มีความใจดี รับฟังผู้อื่นนะครับ แล้วก็ตัดสินใจอะไรด้วยความไม่หุนหันพลันแล่นครับ มันก็จะทำให้คนรอบตัวเขายอมรับเขาได้ไม่ยากเลยครับ ครับก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาดีๆ เกี่ยวกับจุดแข็งและก็จุดอ่อนของชาว ENFJ กันต่อนะครับ ผม Alex Moonwalk ก็ต้องขอให้คุณผู้ฟังช่วยกันกด Subscribe ที่ปุ่มขวาล่างนะครับ และอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ทีมงานผมด้วยนะครับ และขอประชาสัมพันธ์นะครับว่าตอนนี้ผมเป็นยูทูบเบอร์เต็มตัวแล้วนะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดต้องการสนับสนุนให้งานของผมได้ไปต่อจริงๆนะครับ ผมมีช่องทางการ donation ที่ QR code บัญชีธนาคารนี้ได้เลยนะครับ เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ donate เข้ามาผมก็ขอบใจมากเลยนะครับ แล้วก็จะนำไปใช้พัฒนา channel ให้ได้คุ้มค่ามากที่สุดครับ เรามาต่อกันกับ part ที่ 2 นะครับ ก็คือจุดอ่อนของชาว ENFJ ครับ จุดอ่อนเหล่านี้นะครับ ไม่ได้เป็นกันทุกคน และบางคนก็เป็นแค่บางข้อ บางคนเป็นบางข้อมาก แล้วก็บางคนเป็นบางข้อก็น้อยครับ มันขึ้นอยู่กับปัจจัยหลาย ๆ อย่างที่คนคนนั้นเจอในชีวิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน การเลี้ยงดูจากพ่อแม่สารพัดเลยครับ ก็อยากให้ลองเปิดใจรับฟังดูนะครับ ถ้าจุดอ่อนตรงไหนมันจริงนะครับ ก็จะได้รู้ตัวเอาไว้อย่างน้อยนะครับ แล้วก็ถ้าดีก็คือแก้ไขได้ครับ ครับมาเริ่มกันที่จุดอ่อนข้อที่ 1 นะครับ จุดอ่อนข้อแรกชาว ENFJ นะครับจะมีความ unrealistic ครับเวลาช่วยเหลือคนอื่น unrealistic ภาษาไทยแปลก็คือไม่ยึดติดกับความเป็นจริงครับ ตรงนี้อย่างที่กล่าวนะครับก็จะเป็นมากในจังหวะที่เราส่งพลังงานออกไปช่วยเหลือคนอื่นครับ ชาว ENFJ เวลากวาดสายตาไปรอบๆนะครับ เจอสิ่งไหนที่ไม่ถูกต้อง พวกเขาก็อยากจะเข้าไป fix เข้าไปแก้ครับ เวลาที่เห็นใครลำบากนะครับ พวกเขาก็อยากที่จะเข้าไปช่วยเหลืออยู่เสมอๆ ดังนั้นมันจะเกิดอาการเหมือนว่าเราแบกปัญหาของทุกคนที่อยู่รอบตัวมาอยู่ที่ตัวเองด้วยครับ โดยที่บางครั้งนะครับ เราไม่ดูสภาพความเป็นจริงว่าตัวเราเองรับไหวไม่ไหวนะครับ เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมเขาถึงเรียก type นี้ว่า protagonist ก็คือตัวดีของโลกนี้ สำหรับชาว ENFJ คนไหนที่กำลังเหนื่อยกับเรื่องแบบนี้นะครับ ก็ทำได้อย่างเดียวเลยครับ ทางแก้ก็คือปล่อยวางครับ เราต้องรู้ตัวว่าเราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งนะครับ ตัวคนเดียว ถ้าเกิดอยากจะเข้าไปช่วยเหลือใครนะครับ มันช่วยได้ไม่หมดทุกคนที่อยู่รอบตัวนะครับ เราก็ต้องเลือกเอาครับ เรื่องบางเรื่องก็ปล่อยวางบ้างก็ได้ครับ มาที่จุดอ่อนข้อที่ 2 นะครับของชาว protagonist จุดอ่อนข้อที่ 2 ก็คือ over idealistic ครับ over idealistic นะครับ หมายถึงพวกเขาอยากจะให้ทุกๆสิ่งที่อยู่รอบๆตัว ออกมาในรูปแบบที่เขาคิดแบบเป๊ะๆครับ เหล่า ENFJ จะมีเซนส์ที่ดีมากๆ เรื่องความถูกต้องนะครับ และเขาก็จะรู้ได้ว่าเรื่องไหนที่ทำแล้วมันจะไม่ดี ไม่ใช่แค่เฉพาะตัวเองนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของคนอื่นด้วยครับ แต่ด้วยความสามารถที่ดีตรงนี้เองนะครับ พวกเขาก็มักจะไปเห็นคนอื่นที่ไม่ได้มีเซนส์แบบนี้เหมือนกับเขาครับ แล้วก็ทำในสิ่งที่ตรงข้ามกับที่เขาคิด แบบนี้มันก็จะทำให้ชาว ENFJ เห็นแล้วมันจะทุกข์ทรมานใจนะครับ ไปจนถึงอาจจะขัดแย้งกับคนคนนั้นได้เลย เพราะว่าคนเราไม่มีใครสมบูรณ์แบบนะครับ บางคนก็มีเซนส์เรื่องความถูกต้องที่ไม่ได้ดีเท่าคนอื่นก็มีครับ เมื่อชาว ENFJ เจอเรื่องอะไรที่น่าผิดหวัง ไม่ได้ดีเท่าที่เขาคิดเอาไว้นะครับ เขาก็จะเสียใจมากๆครับ โดยเฉพาะถ้าเป็นเรื่องที่คนที่เขารัก ไม่ว่าจะเป็นแฟน พ่อแม่หรือว่าคนใกล้ตัวทำเรื่องที่ไม่ดีหรือว่าไม่ถูกต้องนะครับ พวกเขาจะเสียใจหนักมากครับ เพราะว่าเขาอาจจะลืมไปว่าบรรทัดฐานของคนเรื่องความถูกต้องมันไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ความคิดเห็นของคนมันก็แตกต่างกันออกไปในแต่ละคนครับ ทางแก้ไขนิสัยแบบ over idealistic แบบความถูกต้องแบบนี้นะครับ ก็ต้องอาศัยเรื่องความเข้าใจโลกให้มากขึ้นครับ เราต้องเข้าใจครับว่าเรื่องบางเรื่องนะครับ เราเห็นว่ามันดีมันถูกต้องนะครับ แต่มันอาจจะไม่ได้ถูกในสายตาของคนอื่นก็ได้ครับ เราไม่สามารถใช้วิชาความรู้แล้วก็บรรทัดฐานของตัวเอง ไปวัดความถูกต้องของคนอื่นได้ครับ โอเคมาต่อกันที่จุดอ่อนข้อที่ 3 นะครับของชาว ENFJ ครับ จุดอ่อนข้อที่ 3 ก็คือชาว ENFJ จะ enjoy teaching มากเกินไป แล้วก็จะติดภาพตัวเองในฐานะผู้สอนครับ ชาว ENFJ มีอีกชื่อหนึ่งนอกจาก protagonist นะครับ ก็คือ the teacher ครับ พวกเขาจะ enjoy teaching มาก ๆ เลยครับ จนบางทีเขาอาจจะติดภาพตัวเองมากเกินไปว่าเขาจะอยู่ในตำแหน่งที่เป็นผู้สอนกับคนคนอื่นครับ เวลาที่เขาไปเจอใครนะครับ ที่กำลังทำอะไรบางอย่าง แต่ว่ามันก็ยังดีกว่านั้นได้ มันสามารถพัฒนาไปอีกได้นะครับ แล้วชาว ENFJ มองเห็นใช่ไหมครับ เขาก็จะเข้าไปสอนคนคนนั้นทันทีเลยครับ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องระวังนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นมากจนเกินไป มันอาจจะกลายเป็นบุคลิก จู้จี้จุกจิก แล้วก็ micro management ได้ครับ ทางแก้ข้อนี้นะครับ เราต้องคำนึงถึงจิตวิทยามนุษย์ที่สำคัญที่สุดข้อหนึ่งเอาไว้ก่อนเลยนะครับ มนุษย์เรานะครับ ไม่มีใครที่ชอบโดนสอนครับ ยกเว้นถ้าเกิดเราทำให้เขายอมรับเราก่อนว่าเราอยู่ใน position ที่เราสามารถสอนเขาได้นั่นอีกเรื่องหนึ่งครับ บางคนที่มีอีโก้สูงมากๆนะครับ เวลาเราเข้าไปสอนเข้าไปให้ความรู้อะไรเขา เขาก็จะไม่ฟังเราอยู่ดีครับ ถ้าเราเจอคนประเภทนั้นนะครับ ที่เราสอนอะไรไป แล้วเขาก็เมินเฉย เขาก็ไม่ฟัง พวกนี้เราทำได้อย่างเดียวเลยครับ ก็คือปล่อยเขาไปนะครับ คนเหล่านี้นะครับเขาไม่ได้ผิดนะครับ เขาต้องการที่จะเรียนรู้แล้วก็เผชิญโลกในแนวของตัวเองครับ พวกเขาอยากที่จะลองเองทำเองแล้วก็เจ็บด้วยตัวเองนะครับ แล้วถ้าวันหนึ่งที่เขาเห็นค่าของคำสอนของเรา เขาก็จะกลับมาหาเราเองครับ โอเคครับ ต่อมามาต่อกันที่จุดอ่อนข้อที่ 4 ของชาว ENFJ ครับ จุดอ่อนข้อที่ 4 นั่นคือ intense ครับ หรือเป็นคนที่เข้มงวดมากจนเกินไปครับ ความเข้มงวดกับชีวิตตัวเองบางทีก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ แต่เมื่อเราเข้มงวดกับชีวิตของตัวเองแล้ว เวลาเจอคนรอบตัวที่หละหลวมแล้วก็ไม่ได้เข้มงวดเท่าเรา เราก็ต้องเข้าใจเขาด้วยครับ ด้วยความที่ชาว ENFJ เป็น teacher นะครับ เขาก็อยากที่จะผลักดันคนอื่น แล้วถ้าชาว ENFJ ยิ่งเป็นคนเข้มงวดในตัวเองนะครับ เขาก็อยากที่จะให้คนที่เขารัก หรือว่าลูกศิษย์ของเขานะครับ เป็นคนที่เข้มงวดตามเขาไปด้วยครับ ดังนั้นเราอาจจะเห็นบ่อยๆว่าชาว ENFJ อยากจะผลักดันแล้วก็พุชคนที่อยู่รอบๆให้ดีขึ้นตามตัวเขาครับ แต่มันก็จะมีหลายๆคนที่เขาไม่ได้อยากโดนพุชเขาอยากจะก้าวในเพสของตัวเองครับ เพราะฉะนั้นเราอย่าพยายามไปพุชคนอื่นในจังหวะที่เขาไม่ได้ต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเองเลยครับ ทางแก้ที่ดีที่สุดในข้อนี้นะครับ จะตรงกับหลักผู้นำเลยครับ ก็คือเราเข้มงวดกับตัวเองครับ เสร็จแล้วคนที่เขาตามเรามาหรือว่าคนใกล้ตัวนะครับ ถ้าเขาเห็นว่าเราพัฒนามีชีวิตที่ดีขึ้น มีอย่างนู้นอย่างนี้ที่แบบเพิ่มขึ้นในชีวิตนะครับ เขาก็จะก้าวตามเรามาเองครับ ครับมาต่อกันที่จุดอ่อนข้อที่ 5 แล้วนะครับของชาว ENFJ ครับ จุดอ่อนข้อที่ 5 นั่นก็คือ over empathetic ครับ หรือว่าเห็นอกเห็นใจคนอื่นมากจนเกินไป หรือแปลแบบสั้นๆ ก็คือขี้สงสารนั่นเองครับ เหล่า protagonist นะครับก็ทำตัวเป็นคนดีตัวดีเหลือเกินนะครับ ตัวดีของละครนะครับ เวลาที่เพื่อนๆมีปัญหาอะไรก็บอกเพื่อนเลยว่าไม่ต้องห่วงยกให้เราเถอะเดี๋ยวเราช่วย แล้วเขาจะช่วยแก้ปัญหาของคนอื่นราวๆกับว่าปัญหานั้นมันเป็นปัญหาของตัวของเขาเองครับ แต่อย่าลืมว่าคนที่เข้ามาขอความช่วยเหลือเรานะครับ บางทีเขาก็เป็นคนดี บางทีก็เข้ามาเอาเปรียบเราก็มีครับ แต่ชาว protagonist ก็จะรับได้ครับ เพราะเขาเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอยู่แล้ว แล้วสุดท้ายนะครับ ปัญหาทุกอย่างก็จะรุมเร้าเข้ามาจากทุกๆทิศทุกๆทาง ก็ทำให้ชาว protagonist นะครับ หมดแรงได้ครับ ทางแก้ไขในข้อนี้นะครับ เราก็ต้องรู้ limit ของตัวเองครับ แล้วก็อ่านคนอื่นให้ออกว่าเขาจะเข้ามาเอาเปรียบเรา หรือว่าเขามาขอความช่วยเหลือจริง ๆ ครับ เรื่องไหนที่เราช่วยแล้วมันทำให้ตัวเราเองเดือดร้อนมากจนเกินไปนะครับ เราก็สามารถ say no ได้ครับ ลองฝึกที่จะเป็นมนุษย์ say no ปนจาก say yes บ้างนะครับ อย่า yes อย่างเดียวครับ นอกจากจะทำให้ภาระของเราลดลงแล้วนะครับ มันก็จะทำให้เวลาวันหลังคนอื่นเข้ามาขอความช่วยเหลือจากเรานะครับ เขาก็จะ respect เรามากขึ้นด้วยครับ โอเค ก็จบกันแล้วนะครับกับเรื่องจุดแข็งแล้วก็จุดอ่อนทั้งหมดทั้งมวลของเหล่า protagonist ตัวดีของเรานะครับ ชาว ENFJ ก็อยากให้ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ จุดแข็งก็ทำให้ดีขึ้น จุดอ่อนก็พยายามลดลงครับ ถ้าฟังแล้วรู้สึกยังไงเป็นประโยชน์ยังไงบ้างนะครับ ก็สามารถมาคอมเมนต์คุยกันได้ใน comment section ด้านล่างนะครับ แล้วก็อย่าลืมถ้าเกิดอยากฟัง type ไหนก็คอมเมนต์ request กันเข้ามาได้เลยครับ ตอนนี้ผมพยายามที่จะทำคอนเทนต์แนวใหม่ๆออกมาบ้างนะครับ ถ้าอยากฟังเรื่องแนวไหน story แนวไหนน่าสนใจ จะเป็นวิทยาศาสตร์ หรือว่าจะเป็นเรื่องลึกลับอะไรแบบนี้นะครับ ผมก็กำลังหาแนวทางคอนเทนต์อยู่ ถ้าเกิดคุณผู้ฟังอยากฟังเรื่องแบบไหนก็ลองมาคุยกันได้ครับ ในปีนี้ผมก็เล็งเอาไว้ว่าอยากจะผลักดัน channel ตัวเองให้ไปถึง 10,000 Subscriber นะครับ แล้วก็ถ้ามีคอนเทนต์แนวใหม่ๆ ผมก็อยากจะเป็นแนวบันเทิงมากขึ้นนิดนึงนะครับ ยังไงถ้าเกิดอยากผลักดันให้ผมไปถึงเป้าไวๆนะครับ ช่วยกันกด subscribe กันเอาไว้ด้วยนะครับ และสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ผม Alex Moonwalk ก็ต้องขอลากันไปก่อน พบกันใหม่ในวิดีโอหน้า ขอบคุณที่ติดตามจนจบนะครับ สวัสดีครับ